โอ้ยเดี๋ยว น่าจะดับนะครับแป๊บนึง ไม่นะ อ้าวเฮ้ย มาแล้วมาแล้ว นะครับ ต่อไปเราก็จะ คุณจะใช้เป็นของ Facebook นะครับ พักกันแพร่ภาพไว้ ดำเนินงานต่อ วันนี้เราก็จะมาทดลองกินนี้กันนะครับ เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย ใครคิดว่าคืออะไร เป็นเลนะครับ นี่ เลรสอะไรเอ่ย มันเป็นรส นี่ครับ รสกระเพรากรอบต่อ รสกระเพรากรอบนะครับสวิสบิสซิ่งหรือเปล่า บิสเซล หรือเปล่าไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มกินกันเลย อาจจะเห็นภาพผมไม่ชัดนะครับ เอาตรงนี้ออกยังไงอ่ะ โอเคนี่ เห็นหมดแล้วใช่ไหมครับมาเดี๋ยวผมขออนุญาตไป แกะแป๊บนึงนะครับ ขออนุญาตแกะก่อน เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่ารสชาติมันจะเป็นอย่างไร กินนะครับเหมือนเอ่ม กระเพรากรอบนะครับ กระเพราหมูกรอบ รสชาตินี่ยังไม่ทันได้กินนะครับเดี๋ยวเราจะมาชิมกันเลย อืม มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ มีสาหร่ายด้วย ชิมกันเลยนะครับ อืม อืมอร่อยครับ นี่มันไม่ใช่กะเพราแล้วนะเนี่ย นี่มัน กะเพรา หมู ไม่ใช่ดิ กะเพราหมูกรอบเออ อืม อืม รสชาติมันจะเผ็ดๆนิดๆสำหรับเด็กอายุ หนึ่งขวบเป็นต้นไปสามารถรับประทานได้นะครับ ไม่ค่อยเผ็ดหรอก เขาใส่พริกไทยไปด้วยอ่ะ เดี๋ยวนะ มีส่วนผสมของ โอ้อะไม่มีอะไรบอกเหรอ อืม ของนี่ส่วนประกอบนี่มันฝรั่ง หกสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำมันรำข้าว สามสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เครื่องปรุงรส รส รส เครื่องปรุงรส หกจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ วัตถุปรุงแต่งรสอาหารนะครับ แล้วก็โมโนโซเดียมกลูตาเมต และลิ ลิโบไทหรือเปล่าวะ ลิโบไท <laughs> นั่นแหละ สารป้องกันการจับเป็นก้อน ไอ เอ็น เอส ห้าห้าหนึ่ง สารควบคุมความเป็นกรด ไอ เอ็น เอส สามสามศูนย์ ก๊าซที่ช่วยในการเก็บรักษาอาหาร ไอ เอ็น เอส เก้าสี่หนึ่ง แต่งกลิ่นเลียนแบบ แต่งกลิ่นธรรมชาติ ไม่ใช้วัตถุ กันเสีย ข้อมูลสำหรับผู้แพ้อาหารมีถั่วเหลืองนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับข้างต้น มันจะมีรหัสนำโชคนะครับ รหัสสิบหลักในซองอ๋อ เห็นแล้วแต่ผมไม่สามารถบอกได้นะครับ อืม บอกดีกว่านะ ใครเห็นก็เอารางวัลไปเลย รหัสนะครับ ฟังดีๆนะครับ รหัสก็คือกดดอกจานครับที่มันจะเป็นแบบนี้ ขีดขีดเล็ก มันจะเป็นบวกแล้วก็คูณ นึกออกไหม ไม่ใช่ดิ มันจะเหมือนดาวอะครับ เอาเอาง่ายๆดอกจานเจ็ด แปดศูนย์ใครไม่รู้ก็ถามผู้ปกครองเอานะครับดอกจานเจ็ดแปดศูนย์ดอกจาน แล้วก็ เก้าหกหกสาม ศูนย์สาม หกหนึ่งหนึ่งสามนะครับ นี่ใครเป็นผู้โชคดีได้ดูก็ รับไปเลยครับ อ่าวันนี้ก็ขอจบกันไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ อืมอร่อยมากเลย อืม